บ่ได้หมอลำมันสิบ่ได้ค่าตัว
เอาพี่น้องครับตอนนี้เปิดงานเรียบร้อยแล้วนะครับรอทำการแสดง ครับ จะนอนตอนไหน
ค่ะลืมค่ะลืมมอบเงินสมทบให้พันในอำเภอน่าจะรวยค่ะขออภัยค่ะเกือบเมื่อเห็นเวลาลืมซอยบุญเพิ่นเนาะค่ะเนาะค่ะสมทบเงินนะคะสายหลัตากล่องนี้ทั้งหลัง
คนเจ้าสวย
ค่ะขอบคุณค่ะซอยค่าบัตรค่าหยังเพิ่นเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ เอาเลนเทาะ <laughs>
เดี๋ยวขออนุญาตให้ท่าน ท่านในอำเภอกับท่านสสนะครับลงจากข้าวกันครับ
โอ้ พี่น้องมาหลายแล้วโอ้ย บอกมาแต่ใช่ไหม เลด นาจะด้วย สาวอำเภอเลด
ขอบคุณครับผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับขอบคุณท่าน ประธานนะครับท่านสสลำพูนผมด้วยท่านพ่อเมืองท่านนายอำเภอกิติยานะครับและก็ขอบคุณทางชมรม กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ใหญ่สารวัตรนะครับของ อำเภอฉลวยและก็ขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีเทศบาล
โอ้คนเยอะคนเยอะคนเยอะครับพี่น้อง
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกๆตำบลนะครับในเขตอำเภอนาจรวยที่ให้ความเมตตากับพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มีโอกาสได้มีบุญวาสนานะครับได้มาเปิดทำการแสดงในรอบค่ำคืนนี้ถือว่าเป็นงานวันสุดท้ายท้ายสุดของงานนะครับวันนี้ปกติแล้วเราจะเปิดทำการแสดงอยู่ที่สามทุ่มนะครับเพราะนั้นวันนี้เราก็ขออนุญาตคุยกับทางทีมงานออร์แกไนซ์ทีมงานผู้จัดพร้อมด้วยทางผู้หลักผู้ใหญ่ของพี่น้องทางอำเภอนาจรวยนะครับเราขออนุญาตเลื่อนเวลาเข้ามาอีกนะครับเพื่อที่จะได้ เวลาให้ครบตามที่ สัญญาว่าจ้างไว้ไม่ขาดหายเหลือประมาณตีห้ากลัวๆนะพี่น้องเนาะนะครับน้อยเดียวหลังจากเก็บของแล้วก็สิแกล้งพอดีกับพี่น้องเข้าไปพี่น้องกันเออถือว่า ทุกทุกท่านก็คงจะเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ พี่น้องที่เข้ามาถึงกันแล้วจับจอบมองหาที่นั่งกันให้เหมาะมาชมผลงานการแสดงของพวกเราและก็ท่านที่เข้ามาถึงกันแล้วหาหมองยุ่งหมองเศร้าเด้อพี่น้องเฮาที่อยู่ไพ่รอบนอกรีบเร่งเร็วไวเข้าสู่ภายในชมผลงานการแสดงของพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับอีกหนึ่งผลงานการแสดงอีกหนึ่งมิติใหม่ของหมอลำ
น้อยเพชรบ้านแพง
ภาพยนตร์เรื่องขายอ้อ เข้าฉายทั่วโลกทั่วประเทศวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกับเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ รูปคนหน้าห้านสนับสนุนฤดูกาลปีที่สอง อมรซอฟต์พาวเวอร์ไทย เอ็ม หนึ่งร้อยสิบ สูตรหอมน้ำผึ้งในราคาสุดคุ้มแค่สิบบาทเท่านั้นเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยพร้อมด้วยกะทิสดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดีอร่อยทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกภูมิใจนำเสนออีกหนึ่งวัฒนธรรมที่ก้าวนำสู่ความภูมิใจภายใต้การบริหารงานของผู้บริหารหนุ่มมาดผู้จูยุคมณีกับหมอลำเพลินหมายเลขหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงภายใต้สโลแกนฤดูกาลนี้สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยสิพาโกอินเตอร์ บอโจสิพาโกอินเตอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ มาเดอสิพาเดอนางเดอ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอขอบคุณท่านพ่อเมือง ท่านในอำเภอนาจะหลวย พร้อมด้วยท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรทุกๆท่านทุกๆหมู่บ้าน ทุกๆตำบล ท่านนายกเทศมนตรี ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกๆตำบล กลุ่มพ่อบ้านแม่บ้านพี่น้องชาวอำเภอนาจะหลวยทุกๆท่าน ที่เสียสละเวลาอันมีค่าร่วมแรงร่วมใจ กับงานครั้งนี้ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 ภาพยนตร์เรื่องขายอ้อเข้าฉายทุกโรง ทั่วประเทศวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกับเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยกะทิสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดีอร่อยทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลก ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 บนเส้นทางหมอลำเพลินยังก้าวเดินว่าสี่ทศวรรษ
ประสบการณ์ศิลศาสตร์เขาประกาศของที่บ้านเรา
เสียงพิณยังเห่าแค้นยังเจ้าอยู่จนจน
ให้ตัวละคนกับตาทานเรื่องผลงาน
สี่สิบเอ็ดปีที่สาวน้อยร่วมสืบสานสร้างสรรค์ผลงานลำเพลินโชว์ สาวน้อยสิพาโกอินเตอร์ ขอโชว์สิพาโกอินเตอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ พาเดินพาเดินเดินสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์